สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ทีมงานคลินิกเด็กคอของเรามาสำรวจพื้นที่ณจังหวัดเชียงราย แต่ก่อนจะเริ่มงาน เราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในวัดร่องขุ่นกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมนิวทีม survey ประจำภาคเหนือและภาคอีสานของคลินิกเดคคอร์ครับผม วันนี้ผมพาขึ้นเหนือสุดของประเทศไทย เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายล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 ายโอเคครับผม ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือตลาดไม่ใช่ไซต์งานของเรานะครับ ไซต์งานเราอยู่ตรงนี้นี่ครับผมถึงแล้วครับ เป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นนะครับ 1 คูหา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเนี่ย ลูกค้าให้เราช่วยดูเรื่องอะไรบ้าง รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ มาเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า พื้นที่มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันเลย
พื้นที่ภายในชั้นแรก พื้นที่บริเวณห้องน้ำ พื้นที่ด้านหลัง ราวบันไดภายในตึก พื้นที่ระเบียง พื้นที่ชั้นบน
ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปที่ข้างล่างกัน ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยกับการ survey ที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปเป็นที่ไหน คลินิกประเภทอะไร รอติดตามชมกันในคลิปต่อไปเลยนะครับ คลินิกเดคคอร์สร้างสรรค์คุณค่าสู่คลินิกชั้นนำ
คลินิกเด็กคอ สร้างสรรค์คุณค่า สู่คลินิกชั้นนำ